โอเค อ่าสวัสดีครับผมนี่มาเที่ยวคำชะโนด
ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะครับ
นะครับ
ต้องรบกวนให้ทุกท่านกรุณาใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีกับ
วังน้ำเขียวนะครับ นี่คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับเรามาเที่ยว
ลูกค้าทุกท่านที่เดินทางมาณวันนี้ด้วยนะครับ ทางคำชะโนดวังน้ำเขียวหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือในการใส่หน้ากากอนามัยจากทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ
กันนะครับมาขอพร จากปู่สิทโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชม ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับนี่ตามมานะครับนี่ตอนนี้แอดมินกำลังกราบไหว้ขอพรนะครับ ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาอยู่นะครับณตอนนี้
แอดมินขอพรแล้วนะคะ ขอให้
ครับผมสวัสดีครับผมมนตานพเก้านะครับผม
ค่ะ จุดนี้คือจุดไหนคะคุณมนตา
จุดนี้เป็นจุดที่เราจะมากราบไหว้ ปู่ศรีสุโธเจ้าแม่ศรีปทุมมากันนะครับณจุดตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นคำ กราบไหว้และขอพร ที่มาที่นี่ทุกคนนั้นก็มาด้วยแรงศรัทธากราบไหว้ปู่ย่าปู่ ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมากันนะครับมากราบขอพร บางคนมาในครั้งนี้ก็ มาขอพรหายเจ็บหายป่วยหายไข้อะไรก็ธรรมดาครับ
แล้วคุณมนตาขอหรือยังคะ
ใครอยู่ชีวิตมีความสุข อ๋อผมมาผมขอแล้วครับผมขอให้ ชีวิต ดีขึ้นแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่มีหนี้นะแค่นี้ก็มีความสุขสำหรับชีวิตผมแล้วครับและผมมาครั้งนี้ก็ขอพรไม่ได้ขอให้คนเดียวนะครับผมขอให้แฟนคลับ
แล้ว
ทุกๆคนเลยนะครับที่ ชมอยู่ตอนนี้นะครับ
ไม่มองเห็นนะเอ้ามองเห็นหน้าคุณมนตาแล้วหน้า
แสงแสงสะท้อนกลับ
ไม่อะค่ะ แฟนคลับเดี๋ยวแฟนคลับจำไม่ได้ใส่หมวก ขอพรเผื่อแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะ
ครับขอพรเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ แล้วจะพาไปตรงไหนบ้างคะตอนนี้
อ่านี่คือจุดนี้ก็คือมาไหว้ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับแล้วจุดต่อไปเราก็จะพาเข้าไป ในถ้ำนะครับเพื่อไปไหว้คุณแม่พระมารดาของปู่ศรีสุโธอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ้าว แอดมินเพิ่งรู้ ท่านท่านมีพระมารดาด้วยใช่ไหมคะ
มีพระมารดาครับซึ่งมี รูปเหมือนหรือว่าสิ่งที่ทุกคนเข้าไปกราบไหว้อยู่ด้านในอยู่ในถ้ำอีก
แล้วคุณมนตาจะพาไปชมใช่ไหมคะ
อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะครับพาไปดูครับไปกราบไหว้ขอพรท่านที่นั่นนะครับผม
ขอบคุณนะคะ อ่า
ตามผมมาครับผม
ครับ
เออเดี๋ยวก็ไม่เดิน